เฮ้ยเพื่อนมันไม่มี PB แล้วเหรอ
มันเปลี่ยนค่าย
อ๋อ
เออ
โอเคโอเคโอเคเรามาเล่น PB กันดีกว่า ได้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  ไอ้เหี้ยเสียงเพลงอย่างดังเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยซื้อ
เฮ้ยกูคิดถึงว่ะนี่นี่นี่สมรภูมิเดือดล่ามมหากรรมเชียนคิวยิงเปี้ยงเลย
เย้
โอ้โห โอ้โหแม่งภาพอย่างสวยเลย
นี่ กูครับกูไปเข้าเว็บโปร
โอ้ยปืนแม่งดีจริงนะฮะ
กูเข้าเว็บโปรแม่งมี โปรเซเปโตแบบฟรี โปรเซเปโตหลายฟังก์ชัน
อ้าวไอพอดไปไหนแล้ววะไอพอดดับไปแล้ว
มีแบบเนียนมีแบบ stream อัดคลิปไม่เห็นโปรมีปั๊มยศมีที่อะไรเต็มไปหมดเลยอะ
อย่างนี้เหรอวะ
แต่เกมนี้มันแตกต่างกันตรงที่ฉายา กูไม่ชอบตรงนั้นแหละ คือถ้ามันมีฉายามันจะโหดมากเลย
ยาไหม
เหมือนระบบรูนนะ
แต่ยาไหม อันสี่คือแบบปืน
ฉายา
เกมยิงปืนมีระบบรวมมึงคิดดู
ไฟเลทแบบลั่นแบบรัวสัตว์อ่ะ
โอ้แม่งปืนมีสายด้วยวะเฮ้ยเราต้องใช้ skill เล่นว่ะ
เฮ้ยมึงโหลดใหม่เลยเหรอครับ
ใช่เหรอ ปืนสายด้วยเหรอ
ฮะ อะไรนะ
มึงกดค้างทำไมเล่ามึงจะไปกดค้างอย่าไปกดค้างเกมเนี้ย
เหรอ เออจริงว่ะ
เฮ้ยไอ้
แม่งพอกดแบบกดทีละนัดแต่กดรัวๆแม่งเข้าทุกนัดเลย
กูสมัครใหม่ก่อนเดี๋ยวกู อยากหาชื่อ
เอากูตายเหรอ
พอหลุดเอื้อ
อ๋อชนะแล้ว
โน่มาโน่มาเร็วฝั่งนี้เพื่อน
โน่เร็วโน่
เร็ว
ฮะอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังงงอยู่
ย้ายมาฝั่งนี้เร็ว
อย่า
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวฝั่งนู้นมันหลุด ลุมยิงมัน
เอามันต้องกดเริ่มเองเหรอวะ
อ้าว
ไม่เคียต้องกดเริ่มเอง
เป็นแมนนวล
เหี้ย
อ้าว
ทุกอย่าง
ตบ
แล้วฝั่งมันก็มีคนเดียว
ตบแม่งเลย
กูว่าได้มีออกอ่ะ มึงใช้ระเบิดได้ไหมได้เลยระเบิดด้วย
ว้าว
เนี่ยด่านทำลายได้ด้วยเนี่ยโคตรเจ๋งเลยเกมแม่งดีกว่า
ยี่ดักเกิดดักเกิดดักเกิด
Valorant อีก มันดักเลย
เฮ้ยมึงเนี่ย
อ๋อ
ต้องไปตั้งข้างนอก
ไข่ด้วย
โอ้ยมันเก่งอ่ะเนี่ย
เหรอ ต้องไปนั่งข้างนอกเหรอ ก็เลยให้จบก่อนแล้วกัน
กูได้ assist เอ้ยใครมีฮิวบ้างไอ้เหี้ยไม่ใช่
ว้าว
<laughs> เมื่อกี้ก็พูดว่าใครมีฮิวใช่ไหม <laughs> อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ข้างบน เออมัน
สักพักพิมพ์กลับมาพ่อมึงฮะลุมกูขนาดนี้มึงคอยดูนะ
อ๋อกดจีเอ้ยนี่มันเกิดข้างบนมันเกิดข้างบนชั้นส
เกิดข้างบนมันเกิดข้างบน
มึงขึ้นไปด้านบนยังไงวะ
แล้วทำไมมันอยู่
เมื่อก่อนเนียนๆจังเลยอะขึ้นไปข้างบนเนี่ย
อ๋อมีทางขึ้นตรงนี้
นี่มาแล้วมาแล้วบันไดบันได
ยิงถังเนี่ย ยิงหาเขาบอปเปอร์ ไม่ได้ ไม่ได้ใช่มันไม่มีฉายา
กูยิงไม่ทันเลย
เมื่อก่อน
เฮ้ยข้างบนข้างบนมันเกิดเฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นอัง
คิดมาแล้ว
A3 A3 เฮ้ยมันมีคนเข้ามาอ๋อมันไม่ใช่มันไม่ใช่มัน โอ๊ย
อุ้ย
เคลียร์เทคเคลียร์เทคมันมีของคนมีของ
มันมีของ เนี่ยไก่มีของ
มันตามยิงกู
มันเลย
อ้าว
เออ โหดจังวะ
โอ๊ยแม่งซ้อนแม่งซ้อนแม่งซ้อน
เลย
กูไม่แค่ปืนพก
แม่มาเราไปมัน
โอ้โหเสียงที่คุ้นเคย
มันยิงกู
อ๋อที่แมวเต็มห้องเลยไอ้โน่ไม่เปิดของนะ
เชนเฮชอ
มัน
โดนยิง จากทางไหนไม่รู้
MP5 จะเล่นกูแล้ว
ชุดหมด
เฮ้ยมันยิงกูมันยิงกู
ไม่เล่นเหรอดีมไม่เล่นกับเขาอ่ะ
อ้าย
เอ้ยลองเล่นดูสนุกดี ฆ่าเวลา
เวลาอะไรก่อน
หลังกู
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงดูเลยไอ้เหี้ยตอนเรียนอยู่อะเชน headshot double kill
<laughs> นี่คือฝึกทางยุทธวิธีเว้ย
ชอบเสียงชิบหายเลย
เออได้ยินแล้วคิดถึงอ่ะ
เออได้ไงมึงก็ต้องโหลดมาแล้ว
ก็
เออ
ไม่
โหลดมาเล่นแค่นั้นเอง ก็โหลดมาเล่นนี่ไง
มาเล่นแล้ว
เหี้ยปืนมันดีกว่ากู
อย่าให้ความฝันเป็นเพียงแค่ความฝันได้สัส
ไอ้พวกขี้อ่ะ
ที่แต่กลยุทธ์มัน ไม่มีเลยนะเกมที่เนี่ย
มีมึงต้องรู้จัก
มึงบอกฝึกยุทธวิธีแต่ไม่มีกลยุทธ์ในการฝึก
ก้มก้มก้มหัวก้มหัวก้มหัว
ใครยิงแม่นใครยิงแม่นสุดก็ชนะกูบอกเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยกูโดน
เฮ้ยไอโอม
ก้มหัวก้มหัว
ตายสามไม่เหี้ย
ไป
ก้มหัวมันจะนั้น
เหี้ยเขาดวลสไนกันวะ
โอ๊ย
โชว์สเปค
เฮ้ยกูลองสไนมั่งดีกว่า
สไนอะของดี
สไนไม้สไนไม้
ตายนะมึง ไม่ไหวได้สัตว์ใช้ปืนพกกูมึงนี่เหลิงกันใหญ่
มันมีสับใบอยู่ไม่ใช่เหรอ
โนโนสบายโนเสียงสบายโนเป็นไง
นะ มันต้องปืนลูกซองไอ้เหี้ย
อ๋อมึงทำเสียงปืนลูกซองให้กูฟังหน่อย
ของเนี่ยมึงซื้อของไป
กูคลิง
ปืนพกกันใครก็เล่นเพื่อนกูหน่อย
เฮ้ยกูถือมีดอยู่ไอ้เหี้ย
อุ้ยโดนเลี้ยว
ยิ่งกว่าปืนพก
ไอ้เหี้ยปืนพกยิงมั่วโดนหัวเฉย
เฮ้ย
โอ้โอ้แม่งมา
ไอ้เหี้ย
ปรับไปเลเซอร์มันจะเห็นไอ้ เลเซอร์มันจะดิ้นตามกระสุนที่มันออกปลายกล้อง เจอเจียไป มีเก็บไฟ
มันกด มันกด V เต้นไม่ได้แย่จัง
เต้นแล้วหิวตัวเองว่า
เออพรุ่งนี้โหลดเอ็กช็อตกัน
เออพรุ่งนี้เล่นเล็ก
เฮ้ยมัน
เปลี่ยนเกม
ช็อตกัน
อยู่วะ
พรุ่งนี้เล่น
ตัวแซดปะโอ้คอบมี
โอ้ยเชี่ยตกใจ
เหมือนแบบมึงย้อนวันวานนะ
อุ้ยระเบิด
โอ้ my god
อุ้ยมี flashbang flashbang
เออมันมีแฟลช
เออมึงปล่อยมันออกบ้างเนี่ย มันอยู่แต่ในรูนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันมายิงกูข้างๆเฮ้ยกูปิงไม่ได้อ่ะ
จะไม่มีให้ปิง
โอ้ยมาใกล้เลย ซ่อนในกูเฮี้ยมากเลย
จำได้เหมือนตัวละครหญิงเลือดน้อยป่ะ PB อะหรือเท่ากัน่
ไม ตัวละครหญิง เลือด
เลือดเยอะ
เลือดเลือดเลือดเยอะกว่า
ตัวละครหญิงมัน hitbox เล็กกว่า
ฮะ
ใช่ฮิตบอกมึง
เออ hitbox เล็กกว่าแล้วก็เลือดเยอะกว่าด้วย หืมกูเป็นทีเล็ก
กูได้เป็นมนุษย์
กูไม่ เป็นไดโน
กูต้องหลบหนี
อ้าว
กูอยู่แบบออสอ่ะ
ไม่ได้หลบหนีไม่หรอมึงต้องเข้าไปในจุดที่นั้นเว้ย
ใช่ใช่ใช่
กูรู้สึกว่ามันยิง headshot ไดโนเสาร์อะไรด้วยเปล่าวะถ้ากูจะไม่ผิด นี่ไงมึงมาดิไอไดโนเสาร์
อ่ะ เอ้ากูโดดไม่ได้เหรอ
ใช่มึงได้มึงเหมือนเป็น
ก็โดดได้ดิ
commander ไอ้เหี้ย
เอาแล้วกูทำไง
ไปแล้วจ้า
ทำใจอ่ะ
ไปแล้วจ้า
ถือวิ่งแล้วมันจะวิ่งเร็วเว้ย
เฮ้ย
ไปแล้วจ้าได้หนึ่งอันแล้วอ๋อมันจะนับเป็นแต้มมันไม่ได้ออก
เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
เลย
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
กดอย่างโอ้โห เล็งอย่างยากอะ
เอ้ยพอด
ฮะ เออ
10 นาที10 นาทีเจ
เว ลายิงแล้วมันจะมึนด้วยเว้ยโดนยิงอ่ะ
อุ้ยตกใจตกใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะงับกู ไป
โอ้โห
ตายแล้ว กูจะตายเลย
อย่าอย่าอย่าเข้ามา
เอ้ากูเหยียบได้ด้วยเหรอ
เอามึงเหยียบ
เออมันเหยียบ
ว้าว
กูเลย
ได้เหยียบได้
กูเหยียบแม่งเล็งอย่างยากเลยสัตว์กัดเนี่ย
โอ้ยยิงกูตายหลายรอบแล้ว
มันพ่นพิษได้ด้วยเหรอพ่นไงวะ
ไม่ได้มันต้องไปตัวพ่นพิษเลยเว้ย
ปักโค1911มายิงแล้วเนี่ย
ทำไมมึงมีปัญหาอะไรกับกูอะ
อุ้ยมันเอาตัวเล็กมา
งับตูด
กัดกู มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เฮ้ยเฮียตกใจหมดเลย
ตัวเล็ก ตัวเล็กได้เหรอ อย่า อย่า
<laughs>
อย่ายิงกูกูทำอะไรผิดเนี่ยกูแค่กัดเอง อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮียควักคุณพกยิงแม่ง
โอ้ย
เอาดิ
ไอ้เหี้ยยิงไดโนเสาร์
สุดหมดละ
อย่า
มึงควรทำไง
อุ้ยเฮียคำรามด้วย
ไปเลยเอ้ยเอ้ย
ผมไม่ทันละไอ้เหี้ย
ตัวพิษตัว
ไปแล้วจ้า
พิษตัวพิษ
อุ้ยอุ้ยอย่ายิงอย่ายิง
โอ้ยอ้าไม่นะพอจับกู
อุ้ยมันไม่ระเบิดวะ
เป็นไรโอม
ไอ้เหี้ย
ที่เมื่อกี้กูตกใจไอโอม
<laughs>
jump scare
เฮ้ยไอ้โอมแม่งติดระเบิดไอ้โอมติดระเบิดไอ้โอมติดระเบิดไปแล้ว
อย่ายิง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 
อ้าวไอ้เหี้ยแหลกเป็นผงเลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันโดนอ่ะ
โอ้ทำไม
อุ้ยกูอยากได้เดินเสาหัวโมงไอ้สัตว์อย่าง พอดพอดยิงยิง
อ้าวมึงไม่ได้เปิดมาเหรอ
พอด
เอา
ไปแล้วจ้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยพอดโน่นโน่นโน่นเหยียบเหยียบมันเหยียบมัน
กูจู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 
ฮัลโหลหมาฟักอะ
เฮ้ย
อ้าวไม่โดนเหรอ
โอ้
ตามันยิงตามัน
คือมึงรู้ใช่ไหมว่ากูยังมองเห็นแล้วเดินได้อะ
มัน
รู้ไอ้เหี้ยแต่มันทำเอฟเฟกต์ทำไมก็ไม่รู้กูไม่เข้าใจ
จะเดินเหยียบกูอย่างเดียว
อุ้ยเหี้ยเจ็บจังวะมึงยิงเบาๆดิ
แบบกูแค่แบบสายหน้าเฉยๆอะตัวละครกูมันแค่สายหน้าเฉย
แล้วมันจะทำเอฟเฟกต์ทำเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจมีขึ้นเหรียญทำไมว่าเดดโบร
เออจริง
อย่า
เฮ้ยอะไอ้ทัน
ย่องย่องย่อง